สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ปี 2568 เป็นปีมะเส็งนะคะ ขอให้เป็นปีแห่งการเติบโตประสบความสำเร็จ และก็มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะและขอกล่าวต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้คู่หู TJC จัดให้ค่ะ
คู่หูทีซีจัดให้
วันนี้นะคะเราจะพาไปแนะนำวิธีการป้องกันและกำจัดเพลี้ยไฟในสวนมะม่วงค่ะ ซึ่งมะม่วงนะคะเป็นผลไม้ที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ มีการปลูกในหลายพื้นที่ค่ะ ซึ่งมีการจำหน่ายทั้งในประเทศและส่งออกนอกประเทศค่ะ
ชนิดหนึ่งของศัตรูพืชที่ระบาดเป็นอย่างมากให้กับสวนมะม่วงนะคะ ตั้งแต่ระยะใบอ่อนจนถึงออกผลเนี่ยนั่นก็คือเพลี้ยไฟค่ะ อยากรู้วิธีการจัดการกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ตามไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย
ไปเลย
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตและส่งออกมะม่วงเป็นอันดับต้นๆของโลก มีพื้นที่ปลูกจำนวนมากในหลายภูมิภาค มะม่วงเป็นพืชที่ปลูกง่ายและให้ผลผลิตได้คุณภาพดี แต่ช่วงสภาพอากาศร้อนแห้งมักเผชิญปัญหาแมลงศัตรูพืชหลายชนิดที่อาจสร้างความเสียหายไปจนถึงผลผลิต หากไม่ได้รับการป้องกันและจัดการอย่างเหมาะสม ทำให้ปริมาณผลผลิตลดลงและไม่ได้คุณภาพ เพลี้ยไฟพริกหนึ่งในศัตรูพืชที่สร้างความเสียหายในสวนมะม่วง มีขนาดเล็ก อยู่ในกลุ่มที่ขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว จากระยะไข่ถึงตัวเต็มวัยใน 10-14 วัน ระบาดหนักในอากาศแห้งและร้อน ดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณยอดอ่อน ใบอ่อน รวมถึงผลอ่อนของพืช เพื่อสร้างความเสียหาย ทำให้ใบมีอาการม้วนงอ ช่อดอกเหี่ยว ผลอ่อนเป็นรอยแผลเป็น วิธีการป้องกันและจัดการ ฮาชิฮาชิ ชื่อสามัญ โทเฟนไพแลต สารกำจัดแมลงออกฤทธิ์เฉพาะตัว หยุดกินอาหารและตายภายใน 1 วัน ใช้กำจัดได้ทุกระยะของแมลง ออกฤทธิ์คุมไข่ กำจัดตัวอ่อน ฆ่าตัวแก่ มีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดและไม่มีผลกระทบต่อพืชที่ปลูก อัตราการใช้ ฮาชิฮาชิ 60 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วถึงและพ่นให้ถูกตัวแมลง เมื่อพบการระบาดทุก 7 วัน ควรหลีกเลี่ยงการเพิ่มสารจับใบในระยะใบอ่อน อาจทำให้เกิดความเป็นพิษได้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับวิธีการจัดการเพลี้ยไฟในมะม่วง รับรองว่าใช้ดีเห็นผลค่ะ
เพิ่มเติมนะคะ เมื่อผสมฮาชิฮาชิลงน้ำแล้วนะคะ คนๆให้ทั่วค่ะ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
มีปัญหาหนอนเพลี้ย ใช้ฮาชิฮาชิ ช่วยกำจัดแมลงดื้อยาค่ะ รับรองว่าใช้ดีเห็นผลค่ะ
หากมีปัญหาสงสัยนะคะ ท่านสามารถติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่ายพนักงานประจำเขต หรือจะ inbox สอบถามมาที่แฟนเพจตราพระอาทิตย์
หรือ LINE @tjcchemical ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะในทุกวันที่ 22
สวัสดีค่ะ